นะครับ มาอีกมุมหนึ่งของน้ำตกตาดเยือง โอ้ คงสภาพความสวยงามมาก เหมือนสวรรค์นะครับ เหมือนสวรรค์อยู่บนโลกเรา นี่เป็นมุมหนึ่งที่มองจากมุมบนลงไปข้างล่าง น้ำตกตาดเยือง นี่เป็นฤดูฝน น้ำค่อนข้างจะเยอะ น้ำไหลหลาก แล้วก็ตกลงมากระทบกับโขดหิน ซึ่งเป็นหน้าผาที่สูงชัน จากข้างบนถึงข้างล่างก็ประมาณเกือบ 100 เมตรครับ ไม่ต่ำกว่า 50-60 เมตร ที่มีความสวยงามมากทีเดียว เป็นช่วงของเดือนสิงหาคมครับ น้ำกำลังค่อนข้างจะเยอะอยู่ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ฝนไม่ตก แต่ว่าดูเหมือนครึ้มๆ คล้ายฝนจะตก แต่ว่าดูสังเกตจากปุยเมฆหรือไอน้ำที่มันลอยฟุ้งกระจายอยู่ เหมือนกับควันไฟ จริงไม่ใช่ควันไฟ ไม่ใช่ปุยเมฆ แต่เป็นไอของน้ำที่ตกกระทบโขดหินนะครับ ตอนนี้มาถึงชั้นล่างสุดแล้วนะครับ แต่ยังไม่สุดทีเดียว ยังลงไปได้ <laughs> แต่ไม่สามารถลงไปตอนนี้เพราะว่าไอน้ำเยอะมากเลย โอ้โห อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับฝนตก แต่จริงๆ ไม่ใช่ฝนตก เป็นไอของน้ำตกที่กระจาย อันเกิดจากการตกกระทบพื้นผิวของน้ำแล้วก็โขดหินชั้นล่างของน้ำตกนะครับ ดูข้างล่างเหมือนกับสายน้ำที่ไหลมาจากสรวงสวรรค์จริงๆ นะครับ เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศลาว นี่คือน้ำตกตาดเฮืองนะครับ อยู่ชั้นล่างสุดนะครับ สวยงามมากครับ